สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับยิ้มไทยช่องยิ้มซุย วันนี้นะคะ ยิ้มก็จะมาทำนี่เลยค่ะ ถ้าทุกคนเห็นทุกคนน่าจะคิดออกว่ามันคืออะไรนะคะ ใช่ค่ะ มันคือโอวัลตินแผ่น น่าจะใช่โอวัลตินแผ่นแหละ ที่เขาจะเอาเข็มมาเจาะใช่ไหม แล้วก็กระดาษทับ แล้วก็จะรีดรีดรีด นั่นแหละค่ะ ยิ้มจะมาทำนะคะ แต่หลายคนก็บอกกันว่าโอวัลตินนั้นอร่อยกว่าไมโล ยิ้มก็เลยนะคะ จะมาพิสูจน์นะคะ วันนี้ว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ยิ้มขอไปเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ ยิ้มยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่านะคะ เห็นในคลิปนะคะ เขาจะเอาเข็มเจาะรูแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตเอาเข็มแป๊บนึงนะ นี่นะคะคือเข็มของเรา เราใส่ด้ายเอาไว้ด้วย เดี๋ยวมันจะหาย ก็คือในคลิปที่ยิ้มเห็นนะ ก็คือเขาอะจะเอามาเจาะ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  เราจะทำกันเลยนะคะ โอ้ โอ้ น้องพุ่ง ว่าเราเจาะแรงเกินไปหรือเปล่า มันพุ่งมา ต้องเจาะเยอะแค่ไหนอะ นี่นะคะ เราจะมาเจาะ โอวัลตินพุ่งออกมาแบบเยอะมาก โอเคค่ะ โอวัลตินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเจาะไมโลกันต่อนะคะ วันนี้แหละจะได้รู้กันว่าอันไหนอร่อยกว่ากันแน่ เพราะคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าโอวัลตินน่าอร่อยกว่าไมโล แต่เราต้องลองนะคะ ถ้าเราไม่ลองเราจะไม่รู้ ยิ้มก็เลยจะมาลองค่ะวันนี้ว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน ระหว่างไมโลหรือว่าโอวัลตินนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตเจาะก่อนนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาทับใส่แผ่นกระดาษแล้วจะรีดนะคะ แต่ว่ายิ้มขอตั้งเตารีดแป๊บนึง ยังไม่ได้อะไรนะ ยังไม่ได้ตั้งเตารีดให้มันร้อนเลยอะ ตอนนี้นะคะ เราก็รอให้เตารีดเราร้อนนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เราได้ค่ะ โอวัลตินกับไมโลนะคะ คือตอนแรกอะยิ้มอะอยากได้โอวัลตินที่เป็นแท่งยาวๆ แต่ว่าไปหาแล้วมันไม่มีนะคะ มันเหลือแต่แบบนี้ แล้วเหลือซองสุดท้ายด้วย ก็เลยโอเคเอาแบบนี้มาก็ได้ ส่วนไมโลก็เหลือเยอะอยู่นะคะ ก็เลยซื้อมา แล้วเราก็จะมาทำกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็รอเตารีดร้อน ระหว่างรอเราจะมาเมาท์มอยกันค่ะ เราจะพูดถึงเรื่องการเรียนออนไลน์แล้วกันเนาะ แล้วก็ไปโรงเรียน ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ สำหรับไปเรียนนะคะ คือช่วงนี้ใช่ไหม โรงเรียนยิ้มอะมันก็เปิดแล้วแหละ แต่มันเปิดแบบไม่เต็มระบบเตื้อ มันเปิดแบบคู่คี่ ใช่ค่ะ ส่วนยิ้มอยู่เลขคี่นะคะ วันนี้คือวันที่เลขคู่ไป ยิ้มก็เลยว่างนะคะ มาเลยมาถ่ายคลิปทุกคนดูค่ะ เราก็เลยเลือกทำคลิปนี้เพราะว่าเห็นแบบใน TikTok หลายทอกแบบหลายคนทำกันมาก เราก็แบบเอออยากทำบ้างไง เราก็เลยมาทำนะคะ แล้วเราจะได้รู้กันว่าอันไหนอร่อยกว่ากันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ยิ้มนะคะทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ยิ้มทำได้ทุกอย่างค่ะ ระดับเราต้องทำได้ทุกอย่างปะโอเค น่าจะร้อนแล้วค่ะ เราจะเริ่มทำจากโอวัลตินก่อนละกันค่ะ เนี่ย จากในคลิปนะคะ เขาจะเอาใส่ในกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็ทับ แล้วเขาก็จะรีด โอเค เรามารีดเลย แม่ด่าแน่ๆ ทำอะไรก็ไม่รู้อะเสี่ยงการโดนแม่ด่ามากนะตอนนี้ คือต้องรีดนานแค่ไหนอ่ะ หรือว่าต้อง คือเอาจริงก็คือเราไม่รู้ว่ามันต้องใช้ไฟร้อน ร้อนมากหรือว่ากลางๆ หรือว่าต้องแค่ไหน แล้วก็ต้องรีดนานแค่ไหนนะคะ เราก็จะรีดแบบใช้สัญชาตญาณนะคะ เราจะแบบโอเค ถ้าเราพอเราก็จะพอเนี่ย สัญชาตญาณค่ะ อันนี้ยิ้มเปิดไฟอะไรอะไฟอ่อนนะคะ เราไม่ได้เอาไฟร้อนมาก เรากลัวมันไหม้เอาจริง เราก็เอาไฟอ่อนนะคะตอนนี้ น่าจะโอเคแล้วมั้ง ไม่ค่อยร้อนมากนะทุกคน เอาอีกไหม เอาอีกก็ได้ เออรีดอีก เพิ่มไฟแล้วกัน เอาประมาณไฟปานกลางแล้วกัน โอเค แล้วเราจะรีดอีกนะคะ รู้สึกว่าเมื่อกี้มันยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เราจะรีดอีก แต่เห็นใน TikTok มันทำง่ายมากเลยนะ เราก็เลยไม่หาข้อมูลเลย เราก็คือดูคลิปแล้วก็มาทำเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันต้องใช้ไฟเท่าไหร่ และอย่างคือเราไม่รู้ว่ามันต้องแช่ตู้เย็นนานแค่ไหนไหม นั้นคลิปนี้เราก็จะมาลุ้นไว้ด้วยกันนะคะ มันจะนานหรือเปล่านะคะ โอ้โอ้โอ้ควันขึ้นควันขึ้น น่าจะได้แล้วมั้งคะ ควันขึ้นแล้วค่ะ ปิดเตารีดแป๊บนะคะ ว้าว กลิ่นขโมงขงขง กลิ่นขโมง กลิ่นควันนะ ขโมงชงเชงเลยค่ะ อุ้ยทุกคน ตอนนี้คือมันแบบ มันแบนแล้วมันก็แบบ คือจะพูดยังไงเดี๋ยว คือทุกคนเห็นไหม เนี่ยค่ะ คือตอนนี้คือมันแบนแล้วมันก็แบบ หน้าไปกับถุงเลย หรือว่าเราจะรีดนานเกินไป เออเนาะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปแช่ ตอนนี้เรามาทำไมโลกันค่ะ โอเค ไมโลเราจะเอาแบบไม่ต้องนานก็ได้ เดี๋ยวมันจะขโมงคงเข็ง โอ๊ย ลืมเปิดเตารีดนะคะ โอเคค่ะ ไฟเท่าเดิมนะคะ แล้วก็จะรีดไปเรื่อยๆค่ะ เราจะได้รู้กันวันนี้นะคะ ว่าไมโลหรือโอวัลตินอร่อยกว่ากัน ทุกคนชอบกินอะไร ทุกคนชอบกินเอ๊ะทุกคนชอบกินอะไรคะ ระหว่างไมโลหรือว่าโอวัลติน ส่วนยิ้มนะคะ ไม่ค่อยกินอะไรเลยค่ะ เพราะว่าคือต้องขอพูดแบบว่าแบบ อาจจะดูไม่มีมารยาทนิดนึงนะคะ ก็คือเป็นคนที่กินไม่ค่อยได้อะกินไมโลโอวัลตินพวกนี้กินนมไม่ได้ กินแล้วมันจะปวดท้องนะคะ แต่ก็ปกติก็กินไหมถามว่ากินไหมก็กินนะคะ แต่ไม่ได้กินบ่อยขนาดนั้น น่าจะโอเคแล้วแหละ กลิ่นมาแล้ว มันไม่ใช่ว่ากลิ่นไหม้ มันเป็นกลิ่นอะไร กลิ่นควันปะ กลิ่นควันไหม้ โอเคค่ะ รอบนี้ก็คือได้แล้วนะคะ เป็นแผ่นเหมือนกันเลยค่ะ นี่ มันร้อนค่ะทุกคนนะคะ น้องก็แบนเป็นแผ่นเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นกันนะคะ โอเคค่ะ ไปแช่ตู้เย็นกันเลยค่ะ ไป คนยิ้มก็คือเอามาแช่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว เราจะรอสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นไงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ไปลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปค่ะ ก็ครบชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันแข็งหรือยังนะคะ ว้าว แข็งแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปกินกันเลยนะคะ เพราะว่ามันแข็งแล้วค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้ก็แข็งเรียบร้อยแล้วค่ะ คือก่อนจะแกะเราจะบอกว่าทุกคนรำคาญไก่ไหม คือต้องขอโทษจริงๆที่ไก่มันร้องเสียงดังมาก คือมันเสียงดังแล้วมันเข้าเสียงในกล้องมากอะจริง เนี่ย เสียงมาอีกแล้วอะ คือข้าวก็ให้แล้วจะขัดอะไรเยอะแยะ เข้าใจว่ามันเช้าแต่แบบไม่ต้องขัดหรอกก็ได้ปะ คือมันรำคาญไง เออ นั่นแหละ เรามากินกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะตอนนี้มันแข็งแล้วนะคะ จะกินอะไรก่อนดีอะ ระหว่างโอวัลตินหรือไมโล งั้นขอลองสิ่งที่เขาบอกว่าไม่อร่อยก่อนละกัน ไม่ใช่ไม่อร่อย แต่ว่าเขาว่าโอวัลตินอร่อยกว่า เราจะมาลองแล้วนะคะ มีความแบบแข็งนะ โอเคค่ะ เนี่ยนะคะ กลัวแม่งกลัวเลอะมากอะจริง ชอบหาเรื่องให้ตัวเองเก็บห้องให้ตัวเองโดนด่านะคะ แกะไม่ได้ค่ะทุกคน มันลื่น ข้างล่างจะแกะไม่ได้ ขออนุญาตไปเอากรรไกรแป๊บนึงนะคะ ก็ได้ไปเอากรรไกรมานะคะ เราจะใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ โอ้ เลอะ เลอะ เลอะหมดแล้ว อุ้ย มีข้างในด้วยเหรอ กรอบ กรอบจริง นั่นแหละ เปื้อนหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บอีกแล้ว อ่ะ เทออกมาเลยก็ได้อ่ะ ถ้าจะหกขนาดนี้ หกไปจ้ะ เดี๋ยวฉันค่อยเก็บจ้ะ หกไปจ้ะ เดี๋ยวฉันค่อยเก็บ โอเคค่ะ นี่นะคะคือไมโล อร่อยนะ คือมันจะมีความแบบ ก็คือไมโลอ่ะ <laughs> เหมือนเรากิน เหมือนไมโล เหมือนเรากินผงไมโลอัดแข็ง ใช่ อร่อย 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 เรามาแกะโอวัลตินกันดีกว่าค่ะ โอเค ถ้าอยู่จะเลอะก็คือเลอะเลย อุ้ย มัน ไมโลโอวัลตินข้างบนยังไม่ค่อยแข็งเลย แกะข้างล่างแล้วกัน รู้สึกข้างบนยังไม่ค่อยแข็ง สงสัยเมื่อกี้เรารีดไม่ถึงข้างบนหรือเปล่า เรามาแกะข้างล่างกันค่ะ หกหมดแล้วจ้า ทุกคนน่าจะเห็นจ้าว่ามันหกแค่ไหนนะจ๊ะ เราน่าจะเอาอะไรมาปูก่อนเนาะ คือเราไม่ได้ปูอะ โอเค โอวัลตินจะมีรสชาติความหวานของโอวัลติน รู้ละทำไมเขาว่าโอวัลตินอร่อยกว่า เพราะว่าโอวัลตินมันมี รสชาติของมันนะคะ มันมี โอ๊ย มันรู้สึกว่ามันมีความเข้มข้นมากกว่าไมโลค่ะ เพราะว่าไมโลอ่ะมันจะจางใช่ไหม แต่โอวัลตินมันมีความเข้มข้นนะคะ โอเค ยอมรับแล้วว่าโอวัลตินอร่อยกว่า อร่อย ทุกคนสามารถไปลองทำได้นะคะ อร่อยค่ะ กินไม่ได้อ่ะ อร่อย อร่อยจริง โอวัลตินอร่อยจริง เพราะว่ามันรสชาติมันไม่จาง มัน นี่นะคะ เพราะว่ารสชาติมันไม่จางค่ะ มันเข้มข้นค่ะ อร่อย ทุกคนสามารถไปลองทำกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ยิ้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ยิ้มก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากให้ยิ้มทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ยิ้มจะไปหามาทำให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ โอเค เก็บของค่ะ เก็บที่รกๆ เก็บ <laughs> มดมาแน่นอนถ้าไม่เก็บ บ๊ายบาย